ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างตานะคะสำหรับสุนัขและแมวนะคะ อันนี้นะคะคุณสมบัตินะคะสำหรับน้องนะคะที่ตาอักเสบมีขี้ตาเยอะตาแฉะตาแดงตาขุ่นมัวนะคะ เราจะล้างค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดตานะคะ ซึ่งเราสามารถใช้กับยาน้องตัวนี้ได้เลยค่ะ ใช้ควบคู่กันไปนะคะ จะทำให้อาการของตาน้องค่ะดีขึ้น วิธีการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็คือเราอะค่ะ หยดนะคะ ประมาณ 2-3 หยดเนาะเข้าไปที่ บริเวณตาน้องนะคะ 2-3 หยดเนาะ ก็คือปิดตาน้องแล้วขึงเบาๆค่ะ ขึงเบาๆนะคะ จากนั้นนะคะใช้สำลีนะคะ เช็ดนะคะ จากหัวตาไปที่หางตาเช็ดไปในทางเดียวกันนะคะ ล้างประมาณ 2-3 รอบนะคะ ให้ดวงตาน้องเขาอะค่ะสะอาด หากว่าดีขึ้นแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ยาหยอดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าตาน้องไม่ดีขึ้น สามารถใช้ตัวนี้ร่วมด้วยได้ค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบของน้องได้ด้วยและลดอาการนะคะ ภาวะตาแห้งการระคายเคืองสำหรับน้องที่มีแผลที่กระจกตานะคะ วิธีการเก็บใช้งานนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถค่ะ เอาแช่ตู้เย็นได้ตามปกติเลยค่ะ หลีกเลี่ยงจากแสงแดดนะ ตัวน้องค่ะจะมีขนาด 100 ml นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานมากเลยค่ะ